สำหรับเครื่องนี้คือมันจะหมดปัญหาในเรื่องความร้อนครับ เราไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนเลย แล้วก็เครื่องก็ทำงานนิ่งๆเลยครับ ในการ์ดของค่ายเขียวนะครับ 1660S นะครับซูเปอร์นะครับ ตัว Color นี้หรือว่าแม้เป็น MSI นะครับ แล้วก็แรงขุดได้ประมาณ 300 375 ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็มันตกได้ใบหนึ่งประมาณ 31 นะครับ 31 เมกะเฮิรตซ์นะฮะก็ใบหนึ่งครับสบายเลยครับ เราสามารถดันให้มันถึง 31 เก็บถึง 32 ได้นะฮะแต่ว่ามันก็ทำให้ การ์ดจออาจจะพังเร็วครับ ระยะเวลาคืนทุนก็ประมาณ 13 เดือนนะครับ ถ้าเหรียญตอนนี้ราคาEthereum ที่เราขุดเนี่ย140,000 140,000 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้มัน130,000 140,000 160,000ก็มีนะครับ ก็ขุดได้นิ่งๆเลย มีความรู้เรื่องประกอบคอมก็มีอุปกรณ์แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ถ้ามีความรู้เรื่องซอฟต์แวร์ก็สามารถที่ประกอบเองได้ก็ประหยัดต้นทุนไปได้อีกเยอะครับ หรือว่าใครสามารถที่จะ ซื้อ การ์ดจอได้ราคาถูกหรือว่าใครเสี่ยงดวงที่จะซื้อการ์ดจอมือสองแล้วก็มาใช้ เดี๋ยวเราจะไปดูโปรแกรมกันครับ